เพื่อนเดี๋ยววันนี้ ดูกัปตันต๊อกเขมชาติ ศรธรรมเพื่อนผมเองนั่งนี่กะ วันนี้จะ เล่าให้ผมฟังนะครับเวลาเครื่องบิน take off จากดอนเมืองอ่ะ เขาวิ่งไปทางไหนบ้างกัปตันต๊อก นี่มัน take off ขึ้นมาเนี่ยที่จะผ่านบ้านเนี่ย
อันนี้
อันนี้ไปไหนอ่ะเดี๋ยวดูซิ
PR มาจากไหน อันนี้คือบินผ่านเฉย
ไม่ใช่นี้มีนั่นมะนิลาเดไม่ใช่
นี่เขาบินผ่านเข้ามาจากมะนิลา จะไปไหนก็ไม่รู้
NA ไม่รู้
เป็นเครื่องฟิลิปปินส์แอร์ไลน์ที่ความสูง 40,000 ฟุต
อือฮึ
นี่คือบินผ่านน่านฟ้าประเทศไทยเฉย
ครับ
ไม่ได้มีอะไรก็คือบินผ่าน มันก็ต้องผ่านดอนเมืองอยู่แล้ว เพราะดอนเมืองตรงนี้มี VOR อยู่ตัวหนึ่ง VOR คือเครื่องช่วยเดินอากาศ ซึ่งเป็นตัว ที่กำหนดเส้นทางบินในสมัยก่อน เดี๋ยว เสร็จ
อันนี้ กัปตันต๊อกนี่เป็นเพื่อน เรียนด้วยกัน
ไม่ค่อยได้ใช้งาน
ที่นิติศาสตร์
ไม่ค่อยได้ใช้งาน
ม.พายัพนะครับตอนนี้เป็นหัวหน้าฝูงบินที่ไทยไลออนนะวันนี้ มานั่งคุยกันเล่นๆแล้วก็ ขอความรู้กัปตันต๊อกเพราะว่าอย่างที่ผมทำคลิปให้แฟนรายการดูนะครับว่าผมไปนั่งนับเครื่องบินเย็นๆ เวลา ผมปรากฏว่าเข้าใจผิด ว่าเวลาเครื่อง take off ขึ้นมาแล้วเลี้ยวขวาไปที่ 6,000 กัปตันต๊อกเล่าให้ฟังหน่อยว่าเวลาเครื่องบิน take off ขึ้นมาจากดอนเมืองแล้วเลี้ยวขวาเนี่ยที่ความสูงเท่าไหร่ครับ
ด้วย เส้นทางเข้าออกของดอนเมืองถูกกำหนด minimum คือ 1,500 ฟุต
อันนี้คืออะไร
ที่ปลายรันเวย์
อัน
นี่คือสนามบินดอนเมือง
นี้ชาร์ตนี่ดอนเมืองฮะ นี่รันเวย์
อันนี้
21 right 21 ขวา
two one right อันนี้ two one right อันนี้ two one left อันนี้คือจุด VOR ของดอนเมือง ซึ่งเป็น VOR เนี่ยมันเป็นจุดสำหรับใช้ในการ
VOR คืออะไรครับ
อุปกรณ์ช่วยเดินอากาศ
ครับผม
ชนิดหนึ่ง ซึ่งในอดีตเนี่ยการที่จะกำหนดเส้นทางบินในอากาศ เราจะถูกกำหนดด้วยสถานีบนภาคพื้น
ครับ
ซึ่งส่งสัญญาณไปใน ส่งสัญญาณไปในทุกที่
อือฮึ
ทุกมุมเขาก็จะถูกกำหนดว่า ถ้าวิ่งขึ้นแล้ว ด้วย มุมเท่านี้กี่องศาจาก VOR จากสถานีจะเป็นเส้นทางบินที่เท่าไหร่ ชื่อถนนชื่ออะไร
อันนี้ใน Flightradar มีชาร์ตนี้ให้ในตัวเลยครับ
นี้เราเปิดดูได้
โอเคกัปตันต๊อก take off ขึ้นมาปึ๊บ
เราวิ่งขึ้นมาปุ๊บจากรันเวย์ 21 ขวา
บินไปเชียงใหม่บ้านเรา 21 ขวา
ตามเส้นทางการออกของดอนเมือง
ครับ
เราจะต้องเลี้ยวขวาก่อน
ครับเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาไปจุด
เลี้ยวขวาที่ 1,500
ที่ 1,500 ปุ๊บมันก็จะถูกกำหนดอยู่ ระยะ 1,500 ทั่วๆไปก็จะอยู่ประมาณเส้นถนน อะไรอ่ะถนนแจ้งวัฒนะ
เขาเรียกอะไรวิสกี้อ่ะ
ไม่ใช่ถนนอะไร ผ่านถนนแจ้งวัฒนะหลักสี่ ก็จะมาเลี้ยวอยู่ตรงประมาณ
แต่มันจะผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาต๊อกจะผ่านแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช่ใช่ใช่อ๋อมันต้องออกไปทางด้านนู้น
เอาแล้วที่ให้เลี้ยวขวาอีกทีล่ะขึ้นเหนือ
เดี๋ยวดูอันนี้
เลี้ยวที่ความสูงเท่าไหร่
มาดู
ดูชาร์ตดีกว่า
จุด ไหนชาร์ต
โอ้โหนี่ฮะเพื่อนๆ
SID
นี่หัวหน้า
Lion Chart โอ้ยไม่น่านะ
หัวหน้าฝูงบินไทยไลออนเล่าให้ฟังเองนะครับนี่
ไม่หัวหน้าฝูงเป็นรอง
เขาเรียกตำแหน่งอะไรวะ
หัวหน้านักบิน
รองหัวหน้านักบินฮะ
เชียงมาดอนเมือง BD
นี่คือชาร์ต
อันนี้คือ
นี่ชาร์ต
เส้นทางบินในการบินออก
อันนี้ต้องดูทุกครั้ง
ทุกคนต้องดูครับทุกคนต้องดูทุกครั้งทุกคน
แล้ว จำในหัวได้ไหมทุกวันนี้บินมานานแบบนี้
จำได้บ้างแต่จะไม่จำ เพราะว่าการจำ
เขาเรียกอะไรนะของอะไรนะเจ
มันอาจจะมีผิดพลาดได้
ฟเฟอร์เซนเหรอ
เจฟเฟอร์สันคือบริษัทที่สร้างที่ไม่ที่คือข้อมูลพวกนี้
ที่ทำใช่ไหม
เราสามารถจะหาได้จาก
เน็ตเลย
AIP Thailand
อืม
Aeronautical Information Public ของ Thailand ประเทศไทยจะคนกำหนดขึ้นมาซึ่งเจฟเฟอร์สันเป็นบริษัทเอกชนซึ่งเอาข้อมูลตรงเนี้ย ไปวาดภาพไปสร้างจุดสัญลักษณ์ต่างๆให้คนเข้าใจได้ง่ายขึ้น
ครับ
นะแต่ว่าเวลาเราจะไป
อันนี้
ขึ้นไปทางเหนือสมมุติว่า
VTDB
เนี่ยตัว one right
มันจะมีถนนเลยใช่ไหมต๊อก
ใช่นี่ถนนที่เราเห็น
เดี๋ยวดูฮะถนนนะ อันนี้ออกจากดอนเมืองอ่ะออกจากดอนเมืองสิ
นี่จากดอนเมือง
ปึ๊บ
จากดอนเมืองเขาบอกว่าบินขึ้นมาวิ่งขึ้นมาถือ
นี่ครับออกจากดอนเมือง
heading ตรงมาก่อน209 ตามที่ของรันเวย์
ครับ heading ทิศใต้เนาะนี่ไง Max 105นี่ไง
ที่ ความสูงไม่ต่ำกว่า 1,500 ฟุต
ครับ
speed ต้องไม่เกิน200 นอต
อือหือ
เราก็ต้องเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวาปึ๊บ
ไปจุดที่ถูกกำหนดชื่อว่าเป็น Intos Intos ต้องบินที่ความสูงไม่เกิน 8,000 ฟุต
ครับ
พอจุดตรงนี้ปุ๊บเลยต่อไปจุดต่อไปก็คือ Bravo Delta 207
อันนี้354ก็คือ
คือ track
heading
ถ้าเกิดไม่มีลมไม่มีอะไรเลยก็คือ
ใช่ไหม
heading
heading ก็คือเหมือนเข็มที่ลูกเสือเนาะเข็มที่ลูกเสือครับ
ถูกต้อง ใช่
0อะไรนะ
354
360
ว่าแล้วเซประมาณนั่นแหละคร่าวๆไม่ต่ำกว่าหมื่น
360 นี่อันนี้ไปที่หมื่นนะอันนี้ใส่ไปที่หมื่นนะ ครับ
ผ่านตรงนี้ไม่เกิน2ไม่เกิน 8,000 ไปผ่านตรงนี้ไม่ต่ำกว่าหมื่น
ครับ ครับ
แล้วไปเส้นจุดต่อไปไปที่ดิสโก้จุดที่ตรงนี้ที่ดิสโก้ถ้าเกิดสมมติว่าเรา ดูจากอุปกรณ์เราก็สามารถจะกำหนดดิสโก้เนี่ยเป็น lat long
ดิสโก้นี่คืออะไรครับชื่อถนนเหรอครับ
ชื่อจุดชื่อประตูเข้าออกเนี่ย
อื
ชื่อประตู
ม
ชื่อจุดต่างๆที่มันที่เดียวสามารถเราสามารถจะ define ตรงไหนก็ได้ซึ่ง วิทยุการบินหรือว่า บ้านเราคงใช้อะไรวิทยุการบินกับหน่วยงานในการท่าอากาศยาน เขาเป็นคนกำหนดจุดขึ้นมา
ครับ
เขาก็จะกำหนดจุดวิทยุการบินกำหนดจุดขึ้นมาว่าจุดนี้ให้ชื่อว่าดิสโก้
อ่ะ
ดิสโก้เราสามารถจะไปหาได้จากจุด latitude longitude
ทีนี้บินเข้ามาแล้วอันนี้สั่งปลดเข็มขัดได้ยัง เขาเรียกอะไรปลดสัญญาณติ๊งตองติ๊งตองอ่ะ
ก็แล้วแต่บริษัทของ บางบริษัทเขากำหนดว่าพอเกิน 10,000 ฟุตเราก็สามารถจะปิดสัญญาณ Seatbelt sign on ได้
แล้วก็ผู้โดยสารก็เข้าห้องน้ำได้อ่า
ก็สามารถจะ แต่ในกรณีบางกรณีเราก็จะไม่ถ้าเราเห็นว่าระหว่างทางที่เราวิ่งขึ้นเรายังมีเมฆอยู่เยอะมากเลย การที่เราจะไปปิด seat belt sign on ที่ความสูง 10,000 ฟุต แล้วเดี๋ยวจะบินผ่านจุดที่มีสภาพอากาศแปรปรวน มันก็ไม่เหมาะสม
อืม อือฮึ
เราก็อาจจะต้อง sign on นานกว่านั้น
โอเค
อาจจะต้องเลี้ยวหลบ สมมติว่ามีเมฆอยู่บริเวณนี้ เราก็ต้องเลี้ยวหลบไปปื๊ดบินความสูงไต่ขึ้นไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้
อันนี้จังหวัดอะไรเนี่ยประมาณ10,000นี่ต้องจำได้ไหม
จังหวัดอะไรวะ
อ่ะโอเคอันนี้มานี่ตรงไปที่11.9นี่คืออะไร
19.2 นี่คือระยะทาง ระยะทางระหว่างจุด 207 ไปที่ดิสโก้ระยะทาง 19.2 nautical mile
โอเคอันนี้ flight level 103ก็คือ13,000ใช่ไหม
ไม่เกิน
ไม่เกิน 13,000
มีเส้นอยู่ข้างบนคือไม่เกิน 13,000
อ่ะทีเนี้ยไปตรงไหนต่อ
จุดต่อไปก็คือจะไปจุดที่แทงโก้แทงโก้จะเป็นเหมือนประตูเข้าออกเมืองแล้ว
ครับ อืม
พอเลี้ยวขวาไปทางนี้ เลี้ยวขวาไปเนี่ยจะไปอุดร
อ่ะแล้วขึ้นเชียงใหม่ไปทางไหน
ขึ้นทางเนี่ยขึ้นเชียงใหม่ก็เนี่ย
เนี่ยนี่ฮะ
ไปตาคลีไปผ่านนครสวรรค์ไปอย่างนี้ออกไปจุดออก
อ๋อ อันนี้ตาคีนี่คือ
นครสวรรค์
35,000แล้วเหรอ
ไม่ อันนี้คือความถี่
อ๋อความถี่
เครื่องช่วยเดินอากาศอีกประเภทหนึ่ง
นี่อันนี้ก็คือเท่าไหร่ละอยู่ตาคีนี้ประมาณ
ก็แล้วแต่ถ้าไต่ได้เร็วก็อาจจะได้ความสูงสักประมาณอาจจะสัก25,000หรือแล้วแต่
นี่ถามต้องใหม่ทีนี้พอเครื่องมันเขาเรียกอะไรนะครุยใช่ไหม บินตรงบินระดับ
เป็นครูซอยู่
อ่ะแล้วทีเนี้ย บินไปทางเหนือนี่มันใช้ความเขาเรียกอะไรความสูงเท่าไหร่
การแบ่งความสูงในเครื่องบินในการบินแบ่งความสูงเป็นทางด้าน heading ทางด้านตะวันออกกับตะวันตก
อ่า
ถ้าทางด้านตะวันออก east เนี่ยเป็นเลข odd เลขคี่
อ่าฮะ อ่า
ถ้าเกิดตั้งแต่001จนถึง179ก็จะเป็นความสูงเลขคี่เช่น
อ่า
5,000 7,000 9,000 11,000 อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าทีนี้ไปทางเหนือเนี่ย
ทางด้านตะวันตกแล้วก็แต่ว่าเหนือนี่มันทั้งเหนือไหนเหนือถ้าเกิดเหนือแค่ แล้วแต่ track ที่เราบินไปสมมติว่าเราบิน
อ่า
350เนี่ยต้องเป็นเลขคู่แหละ
ก็ขึ้นแล้วเคยเท่าไหร่บินเท่าไหร่32,000สาม
32,000 34,000 36,000
แล้วที่เขาประกาศว่าเนี่ยอยู่ความสูงอะไรนะ10 กิโลอะไรอย่างเงี้ย
ก็30,000 10 กิโลสามประมาณ30,000 กว่า 33,000
อ่าโอเคทีนี้บิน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 ไปแล้วไป ลดระดับตรงไหนอ่ะ descend นี่เข้าตรงไหน
จุดที่เราจะเริ่มลดระดับเนี่ยมันต้องสัมพันธ์กับระยะทางคือเครื่องบินไม่สามารถที่จะบินลงด้วยความเร็วที่เราบิน cruise อยู่ได้
อืม
เพราะว่าอะไรเพราะว่าปีกรับแรงกระทำต่อความเร็วนั้นๆไม่ได้
ครับ
ล้อไม่สามารถจะรับแรงกระทำที่ความเร็วมากๆเกินไปไม่ได้ฉะนั้นเราก็ต้องลด
อืม อืม
มีจุดในที่การที่จะลดความเร็ว
อ่ามันลดตรงไหนมันลดที่จังหวัดไหนเนี่ยนี่มีชาร์ตบอกไหมนี่
ต้องไปดูในชาร์ตเชียงใหม่ถามว่าตรงไหนแล้วแต่เครื่องบินบินเร็วบินช้าที่ความเร็วที่ไม่เท่ากันมันจะมีจุดลด speed หรือว่าจุดที่ descent ไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน
อันนี้ถ้าย้อนกลับมาอีกทีนี้ก็บินขึ้นอีสานเนาะ
อันนี้อันนั้นโนเบิลนี่ไปอีสาน
อ๋อ
ถ้าเกิดทางด้าน
นี่ชื่อถนนเหรอ
นี่ชื่อถนนถูกกำหนด
แทงโก้
นี่ Whiskey 21นี่คือชื่อถนน Bravo 346ชื่อถนน Whiskey 6นี่ชื่อถนนขึ้นต้นด้วยตัวอักษรที่เป็นอักษรภาษาอังกฤษตัวต้นๆจะเป็นถนนสมัยโบราณ สมัยโบราณก็คือยังใช้อุปกรณ์ช่วยเดินอากาศบนพื้นในการที่จะกำหนดชื่อถนนอยู่
อืม แต่นี่ต้องนี่เครื่องใหญ่ก็ต้องบิน autopilot นี่ฮะ
ส่วนใหญ่ครับส่วนใหญ่ของเครื่องบินมี autopilot หมดไม่
อืม
น้อยอะน้อยที่นักบินที่จะบินมือนอกจากว่า autopilot เสีย
นี่กัปตันต๊อกบิน737ครับ แล้วนี่ไป มีชาร์จลงไหมมีชาร์จเชียงใหม่ไหม
เชียงใหม่อันนี้ไปดู
VTCC
เชียงใหม่ก็จะมีจุดเข้า
นี่เชียงใหม่ครับโอ้โหนี่ชาร์จเชียงใหม่ครับโอ้โห
เวลาเราม
โอ้โหมันทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย
าจากหลายที่หลายทิศทาง สมมติเมื่อกี้เราบินมาด้วย
ส่วนใหญ่จำได้จะผ่านวัดพระธาตุหริภุญชัยอ่ะ
ก็จำได้ไหมจำไม่ได้ไม่ค่อยได้ดู
เหรอ
เวลาบินจะไม่ค่อยได้ดูข้างนอกจะดูตามจุดพวกนี้มากกว่าแต่ว่า
แล้วต๊อกเข้าตรงไหนอ่ะ
เราบินมาจากทางด้าน
อ่า
กรุงเทพเราก็จะมาทางด้านเส้นทางบินถนนที่ชื่อว่าเยงกี้6
Y6 อ๋อแยงกี้6นะครับ
หรือไม่ก็ถ้าเกิดเส้นทางโบราณก็คืออัลฟา464เส้นทางโบราณ
ผมมีเส้นทางใหม่เส้นทางเก่าอีกเอ้า
คือด้วยความที่ตอนนี้การจราจรทางอากาศไปเชียงใหม่เนี่ยเยอะมากเขาก็
อืม
เลยสร้างถนนใหม่ขึ้นมาขนานกันไป
อืมอืม
ก็คือมีระยะห่าง ที่สมบูรณ์ที่เพียงพอ
นี่เหลือความสูงเท่าไหร่ตรงลำพูนนี่เหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลือนี่7,000เนี่ยนี่ 7,000 flight level 7,000
มานี่ ไม่ between
อาบิทรีน
ตั้งแต่ 7,000 ถึง 13,000 อยู่ 7,000 ก็ได้อยู่
ได้หมด
13,000 ก็ได้
อืม
แต่ว่าต้องไม่เกิน 13,000 ต้องไม่ต่ำกว่า 7,000 ต้องไม่เกิน250 น็อต
แต่ว่าความเร็วต้อง ไม่เกิน 250 โอ้โห อันนี้จะมาถึงหางดงแล้วปั๊บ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 
ตรงหางดงจำไม่ได้ตรงไหน ก็ แต่จากจุดนี้เข้าไปก็เข้าไปจุด ส่วนใหญ่เขาจะให้ไปที่ทางด้านใต้ของสนามบินแล้วจุดเข้า
ครับ แล้วรันเวย์ตรงไหนเนี่ยอ๋อนี่รันเวย์อยู่นี่ครับนี่
รันเวย์อยู่นี่ เทาๆ
นี่ฮะดอยสุเทพอยู่ทางนี้
ดอยสุเทพอยู่ข้างนี้เลย
นี่ โอ้โหนี่เป็นชาร์ตนะฮะขอบคุณกัปตันต๊อกมากๆครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ